สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ตอนนี้ก็คือกำลังจะไปวัดทับกระดาน แวะ กินข้าวกินข้าวก่อน ก็เลยแวะอัดคลิปให้ทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทั้งเจ็ดวันซื้อเลขอะไรแล้วเลขอะไรจะเฮงอะไรจะปังกันนะคะ เริ่มที่วันอาทิตย์กับวัน ศุกร์ อาทิตย์กับศุกร์ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคุณพ่อ วันนี้คุณพ่อจะให้โชคให้ลาภให้ความมั่งคั่งร่ำรวย อาทิตย์กับศุกร์เลขคุณพ่อเนาะ ส่วนคนที่เกิดในวันจันทร์ให้ซื้อเลขการทำงาน วันนี้การทำงานจะให้ความมั่งคั่งร่ำรวย วันศุกร์ให้ซื้อเลขที่คุณเคยชอบ เอ้ยเลขที่คุณเคยถูกหรือเลขที่คุณชอบนะคะ วันอังคารเลขที่คุณ เคยถูกหรือเลขที่คุณชอบ วันพุธให้ซื้อเลขที่อยู่อาศัยตามบัตรประชาชน วันนี้เลขที่อยู่อาศัยตามบัตรประชาชนจะให้โชคให้ลาภคุณนะคะ วันพฤหัสให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคุณแม่ วันนี้คุณแม่จะให้ความมั่งคั่งร่ำรวยกับคุณ และ ต่อด้วยเมื่อกี้วันอาทิตย์กับศุกร์ไปเนาะ แล้วก็เหลือวันเสาร์ วันเสาร์ให้ซื้อเลขผลรวมบัตรประชาชนของคุณนะคะ วันนี้เลขผลรวมบัตรประชาชนจะให้ความมั่งคั่งร่ำรวยความเฮงปังปุริเย่กับคุณนะ นี่แก้วกำลังจะเดินทางไปวัดทับกระดานกับนู่นเลยค่ะ พวก อาร์ตี้พวกอันนี้พวกเจ้ากัน นะ แล้วเดี๋ยวจะเอาเลขดีๆ เลขเด็ดๆมาฝากทุกคนในกลุ่มนะคะ รอติดตามกันเพราะเดี๋ยวเดินทางไปถ่ายรายการ บ๊ายบายค่ะ